นะครับนำท่านเข้าสู่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ โอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะครับ ทีมเจ้าบ้านนะครับเจ้าแจ้ เจ้าแจ้อ้วนนะครับกับเจ้าออสนะครับนำไปแล้วนะครับ เอาทักทายสมาชิกทั้งแปดท่านนะครับ ถุยเสิร์ฟมาเจ้าแจ้เปิดเจ้าแจ้ยกเข้าไปเอาเอาเอาว่าไงยกหล่นนะครับ อย่าเรียกยกเข้ามาเจ้าทุยมงยอดไม่ข้ามโอ้โหมงยอดฝั่งตัวเองก็เป็นนะครับเจ้าทุย ตอนนี้เจ้าแจ้กับเจ้าฮอตนำนะครับห้าหนึ่งนะครับ
ได้นี่คุมใช่ไหม ไม่ได้แล้วก็ เอาก็เตะดินี่ก็คุมดิเออ เตะแผลตอนแบ็คตำตำเขียวเวอร์ตำตำ เตะหกร้อยคนละสามร้อยพอไปเตะเยอะ
ห้าต่อหนึ่งนะครับเปิดไปเอาเปิด เอายกเอาทุยปักเขาให้โหเจ้าออสยังเปิดติดเอายกเข้าไปเจ้าแจ้มงไปเรียบร้อยโอ้โห เอาทักทายนะครับป๋าพงเดชธนาคู่สร้างนะครับ ผมหลักอย่างเป็นทางการในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ คือป๋าพงเดชธนาคู่สร้างนะครับต้องการวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับติดต่อป๋าพงได้นะ หกต่อหนึ่งเอาเสิร์ฟดีเจ้าทุยยังเปิดติด เนี่ยเรียกยกมาเจ้าทุยมงมาโอ้โห นะครับ ทักทายป๋าพงนะครับเดชนาคู่สร้างนะครับ ผู้สนับสนุน หลัก ไอ้เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเจ้าออสเปิดเจ้าออสยกเข้าไปเอายกรถ เอาทุยเปิดเรียกยกขึ้นมาเจ้าทุยว่าไงเจ้าออสเปิด เอายกเอาว่าไงว่า ไงเอามงไปเปิดโอ้โห
แต่แค่พกชนะเขาแต้มเดียว
เอาอยู่กันยาวๆนะครับคืนนี้ประมาณไม่เกินห้าทุ่มนะครับ องก่อนคืนต่อหนึ่งเอาเสือไปเจ้า ทุยหัวเอาเรียกมาเจ้าทุยว่าไงหยอดโอ้โหหยอดดีด้วยนะครับ หนึ่งต่อหกเจ้าทุยเสิร์ฟมาอุ้ยเสิร์ฟแรงเกินไปนะครับเจ้าทุยเสิร์ฟออก ขอทักทายทั้งสิบสามท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันมานะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ โอ้เสิร์ฟออกเหมือนกันนะครับเจ้าแจ้ นี่นะครับแจ้อ้วนนะครับ กับเจ้าออสนะครับ หุยเสือมาเจ้าแจ้เปิดเจ้าออดยกเข้าไปเอาเจ้าแจ้ว่าไงมงยอดเหียเล็กเปิดหลังเท้าเสียนะครับเปิดหลังเท้าไม่ได้นะครับ ยกล้นลูกสองเท่านั้นด้วยแปรนะครับ นี่สี่หัวสี่แปรนะครับ ทักทายคุณฉัดดาวสรสิทธิ์นะครับ เอาว่าไงเอ้ามงมาเรียบร้อยใครเนาะฉัดดาวสรสิทธิ์เนี่ย ลูกสาวป๋าเตี้ยปะเนี่ย ทักทายสายทานแย้น้ำใจนะครับ หรือเจ้าแย้ราชบุรีนะครับ คุณราชันบอกสะดุด อ่าใครที่อยู่ทางบ้านนะครับแจ้งผลให้หน่อยนะครับว่าภาพสะดุดไหมครับ แจ้อ้วนมีใครสนไหมครับ เอ่ย ใครเอ่ยถามว่าแจ้อ้วนมีใครสนไหม สอเจ้อ้วนมีใครสนไหมครับ คุณราชันนะครับราชันศรีมานะครับ เจ้าทุยเสิร์ฟมาเอานี่นะครับ หายสะดุดแล้วครับ ไอไอ หกต่อสามนะครับ
สองอะไรสองอะไรอ่ะ
อ่าครับทางเจ้าทุยขอ challenge นะครับ ทักทายคุณราชันนะครับแล้วก็เจ้าแย้นะครับ แล้ว ฉัดดาวนะครับ ลูกสาวปาเตี้ยนะครับ ไอ้บอกปาเตี้ยด้วยนะครับใครที่ชื่อมงคลน่ะปาเตี้ยรู้จักอยู่ เจ้ามงคลที่บอกขอเดี่ยวกับปาเตี้ยคือเจ้าออสเพชรเกษมหกสิบแปดนะ ทักทายคุณทองนะครับ คุณทองหรือคุณธงนะครับ คุณทอง คุณทองเขียวมณีวงศ์นะครับหรือแก้วมณีวงศ์ คุณทองคุณธงแก้วมณีวงศ์นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ
ได้เอาไหม
คู่นี้ challenge อยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
เอาทุกอย่างห้าสาขา
เอาละครับเพจนี้นะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชธนาคู่สร้างนะครับ
ฮะ อ่าไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาดิ แค่นี้เขาไม่ได้ว่าเขาถามตามหน้าที่เออ เออแค่นี้แหละ
ทักทายทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะครับเราอยู่ที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ เทพโยมาบ่อเทพโยยืนอยู่นู่นนะครับอยู่ท้ายสนามอยู่บนสแตนอยู่ครับ ที่ไม่ใส่เสื้อนะครับยืนอยู่ข้างบนนะครับคือเทพโยนะครับ คุณทองนะครับ ทักทายทั้งสิบเก้าท่านนะครับเจ้าทุยขอ challenge นะครับลูกออกหรือลงนะครับ
ต่อสามห้ามันโอเวอร์ไปโอ้ไม่ตรงนี้มันต่อห้าอย่างนี้ตรงตรงนี้ต่อห้า
ถ้าลงเนี่ยต่อได้
โอ้เออนี่มันโดนอย่างนี้มัน
ไม่ถ้าเห็นลงต่อห้าตรงนี้ได้แต่ถ้าเห็นแต่ถ้าเห็นอย่างนี้นะ
ใช่นี่สามก็เต็มกืนแล้วนี่ จริงๆนี่สามเต็มกืนแล้ว
เห็นถ้าเห็นอย่างนี้นะ
เอาห้าผมลองเอา
รอเลย
โอ้ สามพอแล้วสามก็เต็มที่แล้วไปร้อยหนึ่ง ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ห้าหนึ่งต้องอย่างนี้เฮียอย่างนี้ไม่ได้เลย
โอ้ยถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมานี่แล้วเขาชี้ลงไปแล้ว
คาคาตาแล้วตรงนี้เต็มตากูเลยนะเขาไม่ลงเฉยเลยหมดเลยเฮียต่อยาวหมดเลยคาตาผมเลยนะ
บอกเทพโยผิดแม็กหน่อย
เออ
ผ่าตัวอันตราย
เป็นไง ก็นั่นแหละก็บอกก็บอกแล้วตกแถวแถวเนี้ยต่อไม่ได้มันต่อไม่ได้มันออก เคดิพี่ เค โอ้เรียกไปเคไม่หันเคด้วยดีกว่าเคด้วยหันแน่ว่าแล้วเค
เอาคุณสายันทวีศักดิ์อะ
โอเคไม่หันเคด้วยหันเลย
พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกบอกเทพโยติด
ฮัลโหล จะแก้ไหมบอกจะแก้ไหมเมื่อไหร่จะแก้
ติดแม็กนะครับไม่ใช่ผิดโอ้ยผิดแม็กหน่อยเลยงงเลย
อ๋อเป็นข้างกรรมการ
ป๋าเตี้ยอยากเจอคนอ้วน จริงๆนะป๋าเตี้ยมาวันนี้ได้เดี่ยวกับแจ้แจ้เพชรเกษมนะครับได้ได้เดี่ยวแน่นอนแต่ป๋าเตี้ยไม่มา
อะไร แล้วเขาไปรับเดี๋ยวลงว่าเวลาที่จ่ายที่จ่ายมา ปิงปองสรุปแก้ไหม นะ โอเค เกมห้าสิบ ห้าห้าสามรอห้าสามรอหกพันเหมือนเดิม ไม่ใช่ห้าสามรอหกพันแผลเดิม นะ
อ่านะครับ
เมาแล้ว
ทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ
ผมถามหน่อยไม่ใช่หรอก
ลูกนี้ออกหรือลงนะครับเดี๋ยวดู challenge ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
ขากับหัวเนี่ย หาไม้ผมหน่อยก็ได้เวทไล่ๆกันน่ะผมบอกเลย
มีสองเสียงนะครับมีทั้งออกทั้งลงนะครับ
ไม่รู้ว่าพูดให้ฟังไงขาเออถ้าเกิดว่าฝั่งอย่างพี่เล็กคาราบาวอย่างเงี้ยยืนไม่เท่าไอ้แบงค์แต่ให้พี่เล็กคาราบาวข้ามพี่ไหวปะล่ะ เขาไม่มีพื้นนะไม่มีพื้นเกี่ยวเลย นะพี่นะเขาไม่มีพื้นอะไรเลยอ่ะ เขามีเขาเล่นเป็นน่ะไม่เป็นน่ะเขาเตะซันแบ็กเป็นอะไรเป็นทุกอย่าง เอาง่ายเขาฆ่าดีกว่าพี่อีก ไม่รู้อันนั้นผมไม่รู้ไม่เคยเขายก เอาง่ายพี่ยกมาให้เขาหน้าเน็กผมไม่ได้มีสิทธิ์เกี่ยวเลย ธรรมดาเจอเวทกัน เราก็ลองลองกัน ได้ พี่ดิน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 แม่ตอแหล ตกลงไม่ลงพี่ โตจะติดแล้วใช่ไหม มันมันมันไม่ไม่ต้องบอกออกลงหรอกเอาทักสนามมาร้อยคนมันก็ออกเก้าสิบเก้าคน ตัดสินแล้วนะ
พรุ่งนี้เจอป๋าเตี้ยไลฟ์สดตอนเที่ยงตรงนะครับ อ๋อให้ดูป๋าเตี้ยโอ้ยดูมาสองวันแล้วป๋าเตี้ยไลฟ์สด
บอกแล้วเวลาทาสี ไม่ทา ใช่ ทาเนี่ยต้องเอาแค่ตรงนี้พอตรงนี้ไม่ต้องทา เออที่พอตรงนี้มันมันทามัน เอาทีเอามาทาทับก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาอะไรมาเซล
ใช่ เอาเนี่ยโยเอาน้ำลายดูหน่อยมาไม่ได้แล้ว กูน้ำลายไม่ออกแพ้ตลอด
เอาละครับ
ก่อนเสียสี่พัน
เจ็ดต่อสามนะครับ
สงสัยต้องหาเหลี่ยมไฮโลเว้ย
เอา เอายกขึ้นไปเจ้าทุยมงไปเรียบร้อยไหมยังเจ้าแจ้มงยอดมาเฮียเล็กเปิด เอาหล่นนะครับ ว่าไงเจ้าแจ้ยอดเหมือนกันโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้เจ้าบ้านขึ้นนำแปดสามแล้วนะครับ
ทุกวันพฤหัส พฤหัสเล่นดีเฮีย
เอาเสือมาเอาออกนะครับโอ้โห
เฮียเล็กต้องเตะวันพุธเลยนะ แล้วแต่ก็รวมดีแล้วแต่ถามกูทำไมวะ
สามต่อแปดนะครับเจ้าแจ้เปิด เจ้าออดยกขึ้นมาเจ้าแจ้โมงมาโดนเจ้าทุยเกี่ยวติดเจ้าทุยยกเข้ามาเฮียเรียกว่าไงปักเข้าให้โดนเจ้าแจ้เปิด เจ้าออดยกเข้ามาเจ้าแจ้โมงยอด เรียบร้อยโอ้โห นะครับ ยอดดีนะครับเจ้าแจ้เพชรเกษมหกสิบแปด
เนี่ยอันนี้พูดให้ฟังนะ
เอาเปิดเอาเฮียเล็กยกเข้ามาเจ้าทุยโมงไปข้างหลัง
แต่ต้องสี่หัวสี่แสนนะ เพราะว่าบางลูกกูโทษเอง มันทนไม่ไหวนะต้องลด แบ่งแต่แรกเลยไหมล่ะเอาแต่แรกเลย
เจ้าแจ้เปิดเจ้าออดยกเข้ามาเอาเจ้าแจ้ว่าไงแปรข้ามมาก่อนเฮียเล็กเปิดเฮียเล็กยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าทุยปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห เอาแล้วครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับตอนนี้สี่ต่อแปดนะครับ สี่แปดครับเจ้าทุยเสิร์ฟไปเอา เอาเลยครับได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นห้าแปดนะครับเอาไล่มาคุกคีคู่ขี้สูสีนะครับ จะเป็นหนังเหมือนเดิมที่เคยไล่มาแซงชนะได้หรือเปล่า เดี๋ยวได้ดูกันนะครับทักทายทั้งยี่สิบเจ็ดท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับอยู่ที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปด ห้าต่อแปดเอาเสิร์ฟไปเจ้าแจ้เปิดเจ้าออดยกเข้ามาเจ้าแจ้มงมาเจ้าทุยเปิดเข้าป่าเข้าดงไปแล้วโอ้โห
เคลียร์มาตะวันปะล่ะ
ต้องมาเอ้ยเตะเสร็จเคลียร์เลยดิจะสี่ตีสี่ตีห้าต้องเคลียร์เลย
ดีดิอย่างนั้นน่ะดีดิเออดีเอออย่างนั้นน่ารัก
เออดีเออเอามาดิ add ไลน์ไปเลยเดี๋ยว
เจ้าแจ้เสิร์ฟมาเจ้าทุยเปิด เจ้าทุยยกเข้าเอาเจ้าทุยมงไปเจ้าแจ้เปิดเสียนะครับโอ้โห
มีแต่มีแต่มีแต่ ก็เล่นไม่เกินชุดหรอกมั้ง
ถ้า
เยอะๆเดี๋ยวจะถามก่อนว่าเอาเปล่า
เอาทักทายคุณราชันนะครับจริงๆแล้วถ้ามาเล่นต้องมาที่สนามนะครับนี่เราไลฟ์สดให้ดูเป็นเกมกีฬานะครับเอาเจ้าแจ้เปิดเจ้าออดยกขึ้นมาเจ้าแจ้มงมาออกแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้เจ้าทุยไล่มาแล้วทุยมาแล้วทุยมาแล้วครับวันนี้ ไล่มาอีกแล้วแต่หนึ่งแต้ม เป็นหกต่อแปด เอาเสิร์ฟไปเจ้าแจ้เปิดหัวเจ้าออดยกเข้ามาเจ้าแจ้มงยอดโอ้โหมงไม่ข้ามนะครับเอาแล้วครับเอาแล้วมาแล้วครับตอนนี้เจ้าทุยไล่มาสี่แต้มนะสามสี่แต้มนะครับ จากสี่ต่อแปดตอนนี้ได้มาเจ็ดต่อแปดแล้วนะครับ ห่างแต้มเดียวนะครับ เอาเสิร์ฟดีด้วยเจ้าออสยังเปิดติดเอาว่าไงเจ้าแจ้เอาโอ้โหเฮียเล็กฉายแง่งนะครับ ขึ้นมาแต่ออกข้างสนาม โอ้โหห่างให้แต้มเดียวนะครับตอนนี้เจ้าแจ้นำอยู่ที่แปดต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าทุยเปิดหัวเอาเฮียเล็กยกขึ้นไปเจ้าทุยปากเขาให้เอาเอาเอาว่าไงโอ้โห
โอ้มันง้างเหมือนง้างหมัดนะ
โอ้โหเอาแล้วครับเจ้าแจ้ได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้าเจ็ด
มันง้างกูกลัวเหมือนกันเว้ยมันง้างแบบน่ากลัวใช่ไหมวะ
ยังนะครับยังคู่ขี้สูสีอยู่นะครับยังหนีไม่ห่าง ตอนนี้เจ้าแจ้นำอยู่ที่เก้าต่อเจ็ด
เราใครยก เราทรมานกูเอง
เอาเสิร์ฟมาเจ้าทุยเปิดเฮียเล็กยกขึ้นมาเจ้าทุยว่าไงมงไปเรียบร้อยโอ้โห อย่าให้เจ้าทุยไล่มาตีเสมอได้นะครับโอกาสที่จะแซงเข้าวินมีนะครับ แต่ก็ลูกกลมๆสิบสองรูอะไรก็เกิดขึ้นได้ใครผิดพลาดน้อยกว่าคนนั้นคือฝ่ายผู้ชนะนะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าแจ้เปิดหัว เจ้าออดยกเข้ามาเอาเจ้าแจ้มงมาโอ้โห โอ้โห ขอทักทายทั้งยี่สิบหกท่านนะครับ เอาละครับ เก้าต่อเจ็ด เจ้าออดเสิร์ฟมา เอาเจ้าทุยเปิดหัวเอาเฮียเล็กยกขึ้นไปเจ้าทุยว่าไงปักเขาให้โอ้โหเอามงมงไปข้างหลังเรียบร้อยโอ้โห นึกถ้าสวนหัวลูกแรกไม่ได้นะครับ แจ้อยากให้เสียชื่อเจ้าบ้านนะจะแจ้อันนั้นอยู่ที่เกมการแข่งขันนะครับ แพ้ชนะเป็นเกมกีฬานะครับ เจ็ดต่อเก้าเจ้าทุยเสิร์ฟไปเจ้าแจ้เปิดหัว เจ้าออดยกเข้ามาเอายกอุ้ย เจ้าแจ้ลูกนี้มงดีนะครับโอ้โห เก้าต่อเจ็ด เจ้าออดเสิร์ฟมา ทุยเปิดหัว เฮียเล็กยกเข้าไปเจ้าทุยปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห มาแล้วครับตอนนี้ ไล่ทันไม่ทันหรือจะไล่มาส่ง เจ็ดต่อเก้าเอาเสือไปเจ้าออสเปิดโอ้โหเปิดไม่ดีด้วยนะครับเอายกเข้ามาเจ้าแจ้มงยอดเฮียเล็กเปิด โอ้ยเฮียเล็กเปิดเสีย เอาแล้วครับ ยังนำอยู่นะครับเจ้าบ้านแจ้กับเจ้าออสอยู่เก้าต่อเจ็ดนะครับ แจ้เสิร์ฟมาเอา โอ้โห
โจโจโจ
เสิร์ฟมาวัดปล่อยให้ลงนะครับ
เท่าไหร่
เอาแล้วครับตอนนี้เจ้าบ้านขึ้นนำไปสิบต่อเจ็ดแล้วนะครับ สิบต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟมาเจ้าทุยเปิดหัว
เคยทำให้ภูมิใจเลย
เอาเฮียเล็กยกเข้าไปเจ้าทุยว่าไงปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
ผลมันตั้งเท่าไหร่แล้วไม่เคยทำให้ภูมิใจเลยตะกร้อ
เจ็ดต่อสิบแล้วครับเอาเจ้าทุยเสิร์ฟไปเจ้าแจ้เปิดโอ้โหเปิดไม่ดีแล้วครับเอายกเข้ามาเจ้าแจ้ว่าไงมงมาเจ้าทุยเกี่ยวติดเฮียเล็กว่าไงโอ้โห ทักทายทั้งยี่สิบห้าท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ อยู่ที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปด เอาเสิร์ฟมาเฮียเล็กเปิดหัว เอายกเข้าไปเอายกล้นนะครับเจ้าออสเปิดเจ้าออสยกมงมาโดนเกี่ยวโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ อันนี้เกมไหนแล้วขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะ ฮะ สิบเอ็ดต่อเจ็ดแล้วนะครับ เจ้าแจ้เสิร์ฟมาเฮียเล็กเปิดเอาเจ้าทุยยกเข้าไปเอายกล้นเจ้าออสเปิดเจ้าออสยกเจ้าแจ้มงมาเรียบร้อย แล้วก็เกมสิบสามยังไม่เกมนะครับ สิบสองต่อเจ็ดนะครับยังไม่เกมนะครับลูกเดียวเอาเฮียเล็กเปิดหัวเอายกเข้าไปเจ้าทุยปักเขาให้โอ้โห อยู่ที่เจ้าทุยเสิร์ฟนะครับต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟออกนะครับโอ้โห มีนะครับยังมีนะครับเจ้า เจ้าชาไต้หวันมีเหลี่ยมเตะนะครับรอสักครู่นะครับเจ้าทุยเปิดหัว เฮียเล็กยกเข้าไปเจ้าทุยว่าไงปากเขาให้เรียบร้อย ยังนะครับยังนะครับเจ้าทุยยังล็อกอยู่
หายแล้วใช่ดีกว่า
แต่ก็เกมสิบสาม สิบสองไม่เกมมีเยอะแยะนะครับ เจ็ดต่อสิบสองเอาเสิร์ฟไปเจ้าแจ้เปิดหัว เจ้าออดยกเข้ามาเอายกไปดีด้วยเอามงดีโอ้โห
ที่จะเสิร์ฟพี่ไม่ได้รับ
สิบสองต่อเจ็ดเกมไม่เกม เอาเสิร์ฟมาเหี่ยวเรียกเปิดหัวเอายกเข้าไปเจ้าทุยปักเขาให้หยอดเอาโดนเกี่ยวเอาว่าไงเจ้าออด เจ็ดต่อสิบสองนะครับ เอาเซอร์ไปเอาเจ้าออสเปิดเอายกเอาว่าไงเจ้าแจ้ เฮียเรียกเปิดหัวเอายกเจ้าทูเอายกหล่นนะครับ เอาเจ้าแจ้ยกเล่นเองเอามงมาทางไหนมงยอดโอ้โห
ตะคริวกิน
เอาแล้วครับ
ต่อเลยเอาแล้วเว้ย
เอาแล้วครับเจ้าออสเจ็บตะคริวกินอีกแล้วครับตอนนี้
ตาบอดข้างเลยเว้ยนู้นอีกข้าง
เอาแล้วครับเจ้าออสตะคริวกินแล้วครับ
เอางี้งี้งี้
แต่ก็ลูกเดียวเกมเลยนะครับอยู่ที่เจ้าแจ้นะครับ
ข้ามปีเลย
เพราะว่าเจ้าแจ้ข้ามคนเดียวแล้วครับ
ไอ้โจโจ
สิบสองต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว เอายกเข้าไปเอายกล้นเบาเอายังไม่ล้นโอ้โหเจ้าทุยยังล็อกอยู่ เอาแล้วครับอยู่เลยนะครับตอนนี้เจ้าออสเจ็บนะครับเจ็บขาขวานะครับ เอาแล้วครับฝั่งนู้น เอาแล้วครับเจ้าทุยลงคาถาอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับไม่ใช่ชกมวยนะครับเจ้าทุย เจ้าทุยบนบานศาลกล่าวเสา แล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้เจ็ดต่อสิบสองนะครับ อยู่ที่จะไล่แซงไล่ ตีเสมอไล่เข้าวินได้หรือเปล่า เจ็ดต่อสิบสองเอาเซอร์ไปเจ้าแจ้เปิดเอาเอาแล้วครับเจ้าแจ้ยกเองเล่นเองนะครับเอาโมงมาเจ้าทุยเปิดหัวเฮียเล็กยกเข้าไปเจ้าทุยปักเข้าให้เรียบร้อยเอาแล้วครับตอนนี้มาอีกหนึ่งแต้ม เจ้าออสเจ็บขาขวานะครับโอ้โห ฝั่งนู้นข้ามได้คนเดียวนะครับเจ้าแจ้ข้ามได้นะครับ แปดต่อสิบสองเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดอยู่ที่เจ้าออสยกเข้ามาเอายกไม่ค่อยดี เอาเฮียเล็กเปิดเอาเฮียเล็กยกเข้าไปเจ้าทุยแปรเข้าไปก่อน เจ้าแจ้เปิดหัวเอายกเอาวิ่ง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 เอาโมงมาเจ้าทุยเปิดเอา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 วะแล้วเอาแล้วเอาแล้วว่าไงเจ้าทุยโมงไปก่อน เอาเจ้าออสเปิด เจ้าออสยกเอาอุ้ย ยังอยู่นะครับโอ้โห
โจโจโจ เต็ดเต็ดเต็ด
เกมไม่เกมนะครับ สิบสองต่อแปด ทางนี้ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับเอาเซิร์ฟมาเอาเปิดเอาเฮียเล็กยกเข้าไปเอายกล้นไปเจ้าออสเปิดเจ้าออสยกเอายกล้นเจ้าทุยว่าไงโมงเข้าไปโอ้ย ปากเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหจบเกมนะครับเจ้าบ้านเอาชนะไปที่สิบสามต่อแปดนะครับโอ้โห เกือบมีสำเพ็งไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเจ้าแจ้ อ้วนกับเจ้าออสเอาชนะเจ้าทุยกับเฮียเล็กไปที่สิบสามต่อแปดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ